ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนน้าๆน้องๆทุกคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผม พี่น้าๆคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบตรงไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับก็เป็นย่อยๆเหมือนเดิมนะผม ครับวันนี้ก็เป็นเหรียญชุดเล็กนะผมมาแบ่งปันนะครับพี่น้าๆคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคครับผมมาเริ่มนิ่งแรกเลยนะผม ครับ วันนี้ก็เป็นเหรียญเล็กนะผมนี่ครับสวยๆนะผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อลักษณ์นะผมนี่ครับวัดศรีรัตนารามนะผม นี่ครับอำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีนะผมนี่ครับ อันนี้เหรียญนี้ออกปี25นะผมนี่ครับเหรียญปี25ถือว่ายังสวยอยู่นะครับสภาพนี้นะผม นี่ครับสภาพสวยเลยนะผมนี่ครับ หลวงพ่อลักษณ์วัดศรีรัตนารามนะผม นี่ครับด้านหลังก็เป็นด้านบนก็เป็นพระพุทธนะผม นี่ครับสวยๆนะผมนี่ครับนี่สะท้อนไฟนะครับเหรียญจริงสวยนะผม นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับเนี่ยเป็นรูปเพชรอย่างนี้นะครับ นี่ครับหลวงพ่อลักษณ์นะครับ นี่ครับวัดศรีรัตนารามนะครับจังหวัดลพบุรีนะผม นี่ครับปี25นะผม นี่ครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับเหรียญจริงสวยนะผมนี่ครับ องค์นี้ก็แบ่งปันที่150 บาทพร้อมส่งนะผม นี่ครับราคาเบาๆนะผมนี่ครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม นี่ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับสายลูกศิษย์ลูกหาน่าจะเช่าหากันอยู่นะผม นี่ครับ นี่ครับหลวงพ่อรักนะครับวัดศรีรัตนารามจังหวัดลพบุรีนะครับปี25เลยนะผม ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับเป็นเหรียญชุดเล็กเหมือนกันนะครับสวยๆเลยนะผม นี่ครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่นาคนะผม นี่ครับ วัดโนนขุนชัยนะผมเนี่ยครับ อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะผม นี่ครับอันนี้ออกปี24เลยนะผมนี่ครับเหรียญถือว่ายังสภาพสวยเดิมๆเลยนะผม นี่ครับ นี่ครับเหรียญสวยเลยนะผมนี่ครับ เป็นเหรียญรูปไข่เล็กนะผมนี่ครับหลวงปู่นาคนะผมนี่ครับ นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นยันนะผมนี่ครับ นี่ครับวัดโนนขุนชัยนะผมอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะผม นี่ครับปี24นะผมนี่ครับนี่น่าจะเป็นยัน5นะผม นี่ครับเหรียญกลมเล็กนี่ครับรูปไข่นะครับสวยๆเลยนะผมนี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับเหรียญนี้ก็แบ่งปันเท่ากันนะผม150 บาทพร้อมส่งนะผม พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับ เข้าไปอ่านประวัติดูนะผม ครับ150 บาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับเหรียญเล็กอีกเหรียญนึงครับสวยๆเลยนะผม อันนี้เป็นเหรียญของ พระครูอรุณนะผมนี่ครับเขมมากรนะผม นี่ครับวัด เชิงสายนะผมนี่ครับจังหวัดนครราชสีมานะผม นี่ครับสายลูกศิษย์ลูกหาน่าจะรู้จักกันดีนะผมนี่ครับ เช่าหากันอยู่นะผม นี่ครับ เหรียญพระครูอรุณนะผมนี่ครับสวยๆเลยนะผมนี่ครับ นี่ครับอนุสรณ์พระครูอรุณนะผมเขมมากรนะผม นี่ครับวัด เชิงสายนะผม นี่ครับหลังก็จะเป็นยันอย่างนี้นะผมนี่ครับ นี่ครับเหรียญสวยๆอยู่เลยนะผมนี่ครับ เหรียญเล็กนะผมวันนี้นะครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับเหรียญนี้ก็แบ่งปันเท่ากันนะผม150 บาทพร้อมส่งครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับหนาๆนะครับเหรียญเล็กนะผมเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับ150 บาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับวันนี้เป็นเหรียญชุดเล็กนะผมนี่ครับ นี่ครับเป็นเหรียญเม็ดแตงนะผม นี่ครับ อันนี้เป็นเหรียญเม็ดแตงของหลวงพ่อหลาบนะผม นี่ครับวัดสแกนะผมแห่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะผม ครับอันนี้ออกปี37นะผม นี่ครับหลวงพ่อหลาบนี่ท่านก็เก่งนะผมนี่ครับแห่ง เมืองกรุงเก่านะผมเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม นี่ครับเหรียญสวยๆนะผมนี่ครับหลังก็จะเป็นยันอย่างนี้นะครับ นี่ครับพระครูนี่ครับ ถาวรนะผม นี่ครับศรีราจารย์นะผมนี่ครับหรือหลวงพ่อหลาบนะผม นี่ครับวัดสแกนะผมเนี่ยอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับปี37นะผม นี่ครับเป็นเม็ดแตงสวยๆนะผมนี่ครับ นี่ครับ ให้ลูกให้หลานแขวนได้นะผมนี่ครับเป็นเหรียญ ชุดเล็กนะครับวันนี้นะผมมาแบ่งปันนะครับราคาเบาๆนะผม นี่ครับสายพระนครศรีอยุธยาก็เล่นหากันนะผมนี่ครับเหรียญหนาๆเลยครับเหรียญนี้ก็แบ่งปันเท่ากันนะผม150 บาทพร้อมส่งนะผม ครับไม่รู้สายลูกศิษย์ลูกหาเช่าหากันเท่าไหร่นะผมได้มาไม่แพงก็มาแบ่งปันนะผมพี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับหลวงพ่อหลาบท่านเก่งนะครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม ครับวัดสแกนะครับเนี่ยปี37แห่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะผม ครับ150 บาทพร้อมส่งครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับเหรียญเม็ดแตงอีกเหรียญหนึ่งนะผมเนี่ยครับเหรียญเล็กเป็นหลวงพ่อนะครับ เนี่ยครับนั่งถือเนี่ย พระคัมภีร์ใบลานอย่างนี้นะผมเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าออกที่ไหนนะผม เนี่ยแต่เป็นพระแท้ดูง่ายนะผมเนี่ยประกันแท้ทุกองค์นะผม หลังก็เป็นยันนี่ครับ68อย่างนี้นะผม น่าจะครบรอบอายุหลวงพ่อนะผม นี่ครับเหรียญที่สวยเลยนะผมนี่ครับ นี่ครับนี่สะท้อนไฟนะครับเหรียญจริงก็สภาพสวยทุกเหรียญนะผม นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นยันอย่างนี้นะผมนี่ครับ เนี่ยมีเลข68นะผม นี่ครับเป็นเม็ดแตงสวยๆนะผม อันนี้ก็แบ่งปันเท่ากันนะผม นี่ครับ150 บาทพร้อมส่งนะครับพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับสายใครก็ add ไลน์มานะผมครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ150 บาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็ปิดท้ายด้วยนี่ครับ เหรียญดีพิธีดีนะผมนี่ครับลูกศิษย์ลูกหารู้จักกันดีนะผม เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่แพ้วปาวโลนะผมนี่ครับ แห่งวัดลังหมัน นี่ครับ จังหวัดนครปฐมนะผม นี่ครับหลวงปู่แพ้วนี่ท่านก็ดังมากนะผมนี่ครับ นี่ครับเป็นเหรียญเม็ดแตงเนื้อฝาบาทนะผม อันนี้เป็นรุ่นแซยิด88นะผมนี่ครับหายากนะผมนี่ครับเป็นเนื้อฝาบาทนี่ออกปี53เลยนะผม ถือว่าเป็นปีต้นๆของหลวงพ่อเลยนะผมนี่ครับ นี่ครับเหรียญเม็ดแตงที่สวยนะผมนี่ครับตอกนี่ครับพอพานลงสังคตินะผม นี่เป็นลายเซ็นชื่อหลวงพ่อนะผมนี่ครับ เหรียญสวยๆเลยนะผมนี่ครับสภาพเดิมๆครับผม นี่ครับเป็นแซยิดนะผมนี่ครับด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับนี่ครับ ปาวโลนะผมเนี่ยแซยิด88 ปีนะผมหลวงพ่อนะผมเนี่ยออกวัดลังหมันนะครับ เนื้อฝาบาทที่สวยนะผมให้ลูกให้หลานแขวนได้นะผม นี่ครับหายากนะปี53เลยนะผม เหรียญนี้ก็แบ่งปันที่190 บาทพร้อมส่งนะผม ครับราคานี้น่าจะหาไม่ได้แล้วนะผมนี่ครับ พี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ ครับ คร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมผ้ากล่องนะครับพี่ๆนะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นะครับทำต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับโอเคครับผมก็ฝากพี่ๆนะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม โอเคครับขอบคุณครับผม